สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะอยู่กันที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับร้านที่รวมรถยนต์มือสองใช้แล้วที่สวยที่สุดติดอันดับต้นๆในประเทศไทยนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยู่กับอันเหมือนเดิม อันเอาแคปมาคันหนึ่งครับมันเป็นรถเข้าใหม่และเป็นรถที่น่าซื้อมากนะฮะซึ่งสำหรับตอนนี้แคปที่ร้านเราจะมีวนเวียนออกมาและก็วนเวียนออกไปเยอะนะครับและเป็นตัวรถแคปที่น่าใช้อยู่อย่างก็คือถ้าเกิดอย่างบางท่านมองเป็นทางเลือกในอนาคตว่าอยากจะมีการใส่ตู้ใส่คอกหรือว่าอะไรอย่างพวกนี้อันบอกเลยครับว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากและทางร้านเราสามารถตอบโจทย์และตอบสนองโจทย์ที่คุณลูกค้าต้องการทำแบบนั้นได้นะฮะในคลิปนี้นะครับ อยู่กับเจ้า ISUZU D-MAX 1.9 ตัว S คันนี้เป็นตัวรถปี 2017 นะฮะราคาเลยก็แล้วกันนะครับ 479,000 บาท ชัวร์ชัดเจนมั่นใจซื้อได้เลยและถ้าเกิดใครที่ดูในคลิปวิดีโอนี้มาอันให้จอง300อันฟรีจัดโอนให้อีก10,000อันให้ขับฟรีสูงสุด3เดือนหรือถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าเครดิตดีเลือกเป็นตัวดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน1ปีก็ได้ภาษีพรบก็ฟรีให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นสีบรอนซ์เดิมโรงงานไม่มีชนหนักครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อผิดกฎหมายเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพอยู่แล้วตรงนี้แน่นอนนะฮะเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Blue Power โฉมแรกนะฮะหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโอ้โหเล่นเป็นพลิกโลกดีกว่าหรือว่าอะไรอย่างประมาณนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะมันก็สามารถดูเป็นแนวร่วมหรือว่าดูเป็นแนวคิดได้แต่อันอยากบอกในเรื่องหนึ่งครับ ความประหยัด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวความประหยัดในรหัส RZCE หรือว่าดีเซลบล็อกเล็กหรือราคาประหยัด นะครับมันจะเป็นแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถไปต่อหรือว่าต่อยอดสำหรับการใช้งานในชีวิต ประจำวันหรือว่าในอนาคตตรงนี้คือสบายเลยนะฮะเดี๋ยวอาจมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับมีเช็คระบบไฟ มีตั้งศูนย์ถ่วงล้อมีลงน้ำยาดำให้กับลูกค้าใหม่ก่อนส่งมอบนะฮะแล้วก็สปาภายในห้องโดยสารอีกหนึ่งรอบนะครับอย่างคันนี้เราพร้อมให้กับลูกค้าได้เป็นเจ้าของทันทีและก็รับประกันเครื่องเกียร์6เดือน 10,000 กิโลรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้นานอีก1ปีฟรีๆนะครับเพจอยู่ครบนะฮะน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราควรจะดูนะครับกำลังอัดเดิมไม่มีเสียตัวจุดระเบิด IDI เสียไม่มี remap ไม่มีแก้ววาล์วลอยและก็ไม่มีอุด EGR นะครับ สวยกิฟเลยสำหรับคันนี้ซื้อได้เลยครับ และถ้าเกิดอย่างเป็นตัวสีเนี่ยมันเป็นอีกสีหนึ่งที่ส่วนใหญ่วัยรุ่นเขานี่จะนิยมกันนะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราขายแบบเดิมๆเนี่ยคุณลูกค้าก็อาจจะไม่ได้ชอบเพราะนั้นตรงนี้แคปตัวเตี้ยคันนี้เราไม่ขายแบบเดิมๆอยู่แล้วแน่นอนนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง สีด้านข้างเนี่ยคือสวยเสมอกันเลยนะฮะ สำหรับการแบ่ง layer เนี่ยง่ายเลยครับ หัว 1 กลาง 2 ตรงนี้ 3 อันนี้ง่ายเลยการแบ่งในส่วนของตัวเฉดสีเพราะว่าเราจะดูว่า ด้านซ้ายหรือว่าตัวด้านขวาเนี่ยสีมันแห้งไหมนะฮะสีมันเดิมไหมหรือว่าตัวรถมีสีด่างอะไรอย่างนี้มั่งหรือเปล่าหรือว่ามันมีตรงจุดไหนที่มันกินเนื้อสีบ้างหรือเปล่าเราดูอย่างตรงนี้ได้เลยนะฮะส่วนคันนี้อันจัดทรงลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับใส่เป็นตัวล้อเวลดีเซนติ6ก้าน6รูข้างหน้าก็จะเป็นตัว9ครึ่งลันด้วยยาง265 40 R18 ถ้าเกิดอย่างแม็กลายนี้ไม่ชอบล่ะครับทำยังไงดีทำยังไงกันดีสามารถเปลี่ยนเป็นตัวลายอื่นได้นะฮะบางทีเนี่ยนะครับอย่างในเรื่องของจิปาถะหรือว่า accessory ในการแต่งตัวรถเพื่อความสวยงามเนี่ยอันนี้คือเรามีให้เลยพร้อมเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้มานะอันให้สิทธิประโยชน์พิเศษในเมื่อช่วงต้นคลิปไปแล้วอันแถมตรงนี้ให้อีกอย่างก็คือจะเป็นตัวฟิล์มอยากได้ฟิล์มเบอร์ไหนอยากได้ฟิล์มลายอะไรต้องการฟิล์มสีอะไรอันแถมฟิล์มรอบคันให้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะฮะคราวนี้อันจะพามาดูตัวด้านในกันบ้างนะครับสำหรับตัว S เนี่ยสเปคแคปตัวเตี้ยเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะฮะ เพราะว่าอย่างตัวเนี่ยคือมันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์ 140,000 โลนะฮะแอร์แบ็กคู่หน้าเครื่องเล่น CD วิดีโอ MP3 แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะหรือว่าถ้าเกิดอย่างบางคนอยากจะแกะ ขอบประตูตรงนี้ดูด้วยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนี่สวยเลยนะฮะรอยเม็ดอาร์คนะครับเว้นระยะช่วงช่องไฟตรงนี้คือเรียงสวยเสมอกันแล้วก็ตัวแคปสามารถเปิดได้90องศานะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีดนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานกันได้แบบยาวๆไม่มีปัญหาเลยสำหรับตัวรุ่นนี้นะฮะซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนอีกอย่างหนึ่งอ่ะรถพวกนี้คือมันไม่จุกจิกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัว ISUZU เนี่ยมันก็จะเป็นตัว pattern ที่เป็นตัวรถกระบะอย่างเดียวมาอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะอะไรเนี่ยเราหมดกังวลไปได้เลยเพราะว่าอะไรมันถูกมากสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีรองรับไว้ให้พร้อมในการซ่อมมีรองรับที่พร้อมไว้ในการเปลี่ยนจะเบิกศูนย์ก็ได้หรือว่าเบิกร้านข้างนอกก็ได้สำหรับ ISUZU นี่ถือว่าเป็นตัวรถกระบะในประเทศไทยที่ยอดนิยมอยู่แล้วแน่นอนสมมุติว่าอย่าง ราคาในต่างประเทศเนี่ยแพงมากนะฮะไม่ต้องอะไรมากครับใกล้ๆเราลาวอ่ะนะฮะราคาตัวรถพวกนี้คือแพงมากๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศหรือว่าอาจจะเป็นตัวในประเทศ ISUZU ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้อยู่แล้วแน่นอนนะฮะล้อหลังนี่ก็จะเป็นตัว10ครึ่งรัดด้วยยาง255 50 R18 นะฮะแล้วก็รองกล่องโหลดไว้2นิ้วนะครับหรืออย่างนั้นได้มีการบอกไปครับอย่างบางคนเนี่ยถ้าเกิดดูต้องการความต่อยอดไปในช่วงภายภาคหน้า ใส่ตู้ ใส่คอก เสริมแหนบล้อหลังกระทะผ่ายาง XCD มาได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะฮะถ้าเกิดยังใส่ตู้ตรงนี้เราก็จะมีการจดทะเบียนลงเล่มให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยอันนี้อ่านเอาน้ำยาดำมาลงให้แล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวก็จะมีก่อนส่งมอบเนี่ยทำความสะอาดให้ใหม่อีกหนึ่งรอบเพราะว่าบางทีรถถ้าเกิดมันยังไม่ได้ขยับเนี่ยอาจจะมีเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่นอะไรอย่างพวกนี้บ้างนะครับ เพราะนั้นในเรื่องตัวความสะอาดเนี่ยถือว่าเป็นอีกส่วนที่สำคัญนะฮะ แล้วก็ไฟเบรกตัวที่3อยู่ตรงหัวเก๋งนะครับอย่างพวกแคปเนี่ยมันจะเป็นตัวโลโก้ไม่ใช่สติกเกอร์แต่ถ้าเกิดเป็นหัวเดี่ยวเนี่ยเพลาเดิมเพลาลอยเนี่ยมันจะเป็นตัวสติกเกอร์ธรรมดานะฮะสวยนะครับสีนี้สวยนะแต่งก็สวยนะฮะจัดทรงก็สวยนะครับและยังเป็นตัวรถที่น่าใช้อยู่แล้วแน่นอนปียังใหม่อยู่นะฮะไม่เก่าเลยนะครับแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะฮะถ้าเกิดเราลองเฉลี่ยในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยรถปี 2017 กับไมล์ 140,000 โลเนี่ยน้อยมากไม่เยอะเลยนะฮะ เพราะนั้นเอาแบบนี้นะครับคันนี้ตัวปี 2017 ราคา 479,000 ครับพี่ๆครับมีเครดิตไม่มีเครดิตออกเจ้า 1.9 คันนี้ได้แน่นอนรายได้เยอะรายได้น้อยออกเจ้า 1.9 คันนี้ได้แน่นอนด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้สำหรับในช่วงก่อนสิ้นเดือนมกราคมอันจัดโปรดีๆให้อีกครับขอเน้นย้ำเลยนะฮะถ้าเกิดดูคลิปนี้มาจอง300ขับฟรีอีก3เดือนนะครับฟรีจัดโอน 10,000 บาทฟรีภาษีพรบต่อให้เป็นปีหน้าเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถเลือกเป็นตัวดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีได้เลยถ้าเกิดต้องการอย่างแบบนั้นก็เดี๋ยวอันนี้เรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งส่วนตัวประกันภัยเนี่ยอันนี้เอาเป็นตัวชั้น1ไปได้เลยครับไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวสามารถเอาไปบวกเพิ่มในยอดจัดได้เลยเก็บเป็นตัวเงินก้อนเก็บเป็นตัวเงินสดไว้ใช้ทำธุรกรรมอย่างอื่นมันจะสะดวกสบายกับตัวเราเองมากกว่านะฮะส่วนสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดและสนใจคันนี้นะครับแต่ไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะฮะก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับอีกคันหนึ่งที่น่าใช้สำหรับในปี 2566 นี้ใครชอบใครถูกใจ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะอันฝากน้องคนนี้ด้วยถ้าเกิดชอบถูกใจ ซื้อได้เลยจองได้เลยหรือพูดถูกจงถูกใจอะไรพวกนี้ราคาต่อรองเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ